สวัสดีครับ ผมได้ยินเสียงสองพี่น้องทำอะไรไม่รู้ก๊อบแก๊บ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 
ลูกชิ้น
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
นึ่งไส้กรอก
ฮะ
สวัสดีคร
ครัับ
บ
อะไรนี่ เมนูอะไรนี่
เมนู
โอ้
ไส้กรอก
มั่ว
แล้วใครเป็นคนก่อไฟนี่ ใครดังใครดัง
ฉันเอง
เหรอ โอ้โห
ฉันแกะลูกชิ้น
เมนูมั่วซั่ว
เธอแกะลูกชิ้นเหรอ โอ้โหแล้วฝาไปไหนแล้วเธอ
ฝาไม่รู้
อ้าวฝาไม่รู้เหรอโอ้โหนี่คือเมนูเหรอ
เมนูมั่วซั่ว
เมนู ไม่ดีเลยเมนูไส้กรอก
เมนูมั่วซั่ว
ดูดินึ่งไส้กรอก ดูดิใส่น้ำไม่ได้ใส่น้ำเยอะไหมนะ
กึ่งกึ่งกลางกลาง
กึ่งกึ่งกลางกลาง
นี่ใส่กึ่งๆกลางๆจริง
ใส่กึ่งกลาง โอเค นี่ถ้าจะให้หอมนะต้องหาตะไคร้นะตะไคร้มา
ไม่มี
ปิดฝาด้วยดิลูกไม่งั้นมันไม่นี่นะ
มันแห้ง
นี่ฝาขนาดมินิมอล
เออ เฮ้ยมันไอ้นั่นนะไอ้ตัวชามนะ นั่นนะ
ชามไหนอ่ะ
นั่นแหละไม่ชามตรงนี้ ตัวนี้
นี่
คว่ำเลย
ห่อ
ให้ความร้อนอ่ะการนึ่งคือการให้ความร้อนให้ไอน้ำมันวนอยู่นี่แล้วทำให้ ข้างในอ่ะมันสุกนี่แหละเขาเรียกว่าการนึ่ง
ชามไหน
เออ ฮะ โอ้โห
ไม่มีอะไรกินแล้ว
ไม่มีอะไรกินเหรอ
ใส่มาม่าเลย
ใส่มาฮะนึ่งไส้กรอกแล้วยังจะใส่มาม่าอีก โอ้ลูกพี่เรา นี่ก็เป็น
อร่อยนะเมื่อคืนเรากินอ่ะ
อร่อยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เมนูทำเอง
เป็นไอเดียใครเมนูเนี่ย
ไอเดียแม่
ไอเดียแม่ <laughs> แม่พาทำอ่ะ
<laughs> ใช่
อ๋องั้นก็ต้องรอสักพัก
ใส่ไข่ด้วย
สักพักสุกแล้วเดี๋ยวค่อย มากินให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า เมนูนึ่งไส้กรอก มันก็ไม่มีอะไรหรอกพูดถึงเพราะมันสุกแล้วเราแค่นึ่งให้สุกใช่ไหม แต่ก็โอเคนะทำกินเองหิวก็ทำกินเองแบบนี้
เมนูง่ายๆ
ถือว่าผ่าน
ต่อไปจะ
อยากกินอะไรก็ทำเอา ไอเราก็นึกว่าทำอะไรกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลัง <laughs> โอเคเดี๋ยว
หัวไม่มี
รอสุกแล้วเรียกด้วยนะ
อือฮึ
สุกแล้วเรียกด้วยนะ
ครัวบ้านเราเนี่ยดูดาวได้ด้วย
อ้าวครัวดูดาวเดี๋ยวครัวบ้านเรา <laughs> ยังไม่มีราคาก็ครัวดูดาวไง เดี๋ยวก็ได้ <laughs> พูดไปเรื่อย เดี๋ยวรอนี่ก่อนรอสุกก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรียกพ่อด้วยนะโอ้ระวังไฟไหม้นะพี่
โอเค
ตัน
ควบคุมดีๆดิ
ไปเลย
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าฟืนเข้าไป
อย่าฟืนลูก
ทำไม่เป็นเหรอตัน
อย่าฟืนเข้าไปนะ
มานี่มานี่ดู
ทำมันเยอะ ให้
นี่เอาเข้าไปนี่นี่เข้าไป นึกว่าออกสักหน่อยไหมฝืนนะเอาออกนะ มันแรง
แล้วแต่
ร้อน
<laughs> เดี๋ยวลูกชิ้นเราใหม่
น้ำมันเดือดยังเลยนะ
เดือดเดือดปุดๆเลยเนี่ย
เออนั่นแหละใช้เวลา มันสุกแล้วดูเป็นใช่ไหม
อือฮึ
กะว่า แล้วตอนเอาออกนี่ระวังนะตรงนี้มันไม่มีหูจับถ้าจะให้ดีต้องหาที่หูจับเวลาเราเปิดจะได้ไม่ร้อนมือตรงนี้ถ้าเราเปิดอ่ะ เคลียร์ออกเลย หรือว่าเอานี่คีบก็ได้เพราะว่าถ้าจับแล้วเดี๋ยวมันลวกมือนะมันร้อนนะ ระวังนะเข้าใจปะ
มันเป็นอลูมิเนียม
มันโดนความร้อนด้วยมันโดนอะไรด้วย
หม้อตัวนี้เคยต้มมาม่าอยู่ตรงนู้น
เคยทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับ ก็ เป็นเมนูสองพี่น้องฟังเสียงเดือดปุ๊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 ด นะคนหิวข้าวแล้วก็ คืออยากกินไส้กรอกกันก็เลยมานึ่งกัน ทอดก็ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ชอบทอด
ไม่ชอบทอดดีแล้วแหละ นึ่งอ่ะดีที่สุดแล้ว เดี๋ยว
ทอดมันร้อน
รอให้เขาทำสุกเดี๋ยวผมจะมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ให้สองพนอเขาอยู่ตรงนั้นกันก่อนนะครับ ทุกท่านสองพี่น้อง เรียกมาดูแล้วว่าได้หรือยังเปิดชมนี่เปลี่ยนฝาหม้อแล้วดีมากเลย
เนี่ย
แห้งจัง
แห้งนี่แหละดี
โอ้ดีแล้วแล้วถ้าพองกว่านี้มันจะ
โอ้พอนี่สติกเกอร์เนี่ย ลายสติกเกอร์ใช่ไหม
เอาถ้าพองกว่านี้ก็จะอันนี้ละโอเคเอาได้ปะ ยกมาเลย
โอเค เฮ้ย
จะได้กินของอร่อยกันแล้ว
นี่พี่กีบ
เก็บมาเลยมีไม่มีซอสนะนี่
ใช่
ไม่มีก็ไปเลย
อื
กิน
ม
เป็นไง ชอบปะ ผมชอบปะ
ใช่
โอ้ กินได้ไส้กรอกเลย โอเคไปนั่งกินกันดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ไม่มีซอสอ่ะ
เนาะ
เสียดายไม่เป็นไรไป
ขนมอันแจ็ค
มาตอนนี้
แมคโคร
มาถึง
ใครเอาเม็ดอะไรมาเล่นนั่นนะ
โต๊ะแล้ว
ไม่รู้
เม็ดไอเม็ดฟักเม็ดอะไรนั่นแหละเดี๋ยวแม่จะไปปลูก
หนูเขี่ยทิ้งไว้ตรงนั้น
เอามาจากไหน
เอามาจากบ้านปู่ย่า
เอา มาครับชิมกันครับ
แจ็ค
พ่อชิมก่อน
แมคโคร
โอ
แจ็
จะได้รู้
้
คแมคโคร
ว่ามียาพิษหรือเปล่า
มีแน่นอนหนูแอบใส่เมื่อกี้เอง อือหือ
อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยวไปเอาข้าว
เพียงเดียว
เอาข้าวมาก่อน
เอาข้าวด้วยอ่ะเยอะมาก ถึงเดียวไม่มีซอส อร่อยครับ
อืม
ถูกใจไหม
เยี่ยม
กินไส้กรอกกับข้าวเหนียวครับ ได้เหมือนเดิม
อืม พี่ทำอร่อยไหมจ๊ะ อืม ตอบแบบไม่เต็มใจเลย
อร่อยปะล่ะ
อร่อย
อืม อืมวันนี้ร้อนๆเนาะ
อือหือ
กำลังดี
ข้าวก็อุ่น
อืม
แต่เย็น <laughs> เนี่ยคือข้าว
นี่กินข้าว
อิ่มเลย เป็นไงพี่ พออีกครึ่งหนึ่งพออิ่มละ พี่กินได้ปะกินไส้กรอกปะ
ได้
อืมไม่เหรอ อร่อยไหม
อร่อย
โอเคครับหน้าทำกินอีกนะ
โอเค
โอเคครับ คลิปนี้ bye bye ครับ ปล่อยเด็กๆกินกันก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย